แกนี่เก่งจริงๆเลยนะเนี่ยที่ว่ายังมีชีวิตอยู่จนมาถึงตอนนี้ แต่เคราะห์กรรมอะไรนะที่ว่าทำให้แกกับฉันต้องมาเจอกันที่นี่ ช่างมันเถอะ ฉันก็ไม่ได้มีอะไรคุยกับนายอยู่แล้ว เพราะว่าไหนๆแล้วก็ นายน่ะก็ต้องตายอยู่ที่นี่อยู่ดี
ปล่อยฉันนะเว้ย ที่แกคิดจะทำร้ายคนบริสุทธิ์ไปเพื่ออะไร
คนที่ฆ่านับสิบชีวิตอย่างแกน่ะ ยังเรียกว่าบริสุทธิ์อีกเหรอ
อ้า แม่งเอ้ยอ้า อ้า อ้า อ้าอ้า เจ็บชิบหายอ้า
เย็นนี้ก็กลับแล้วนี่ จะทำอะไรก่อนกลับรึเปล่าล่ะ
คงจะซื้อของฝากให้พวกนั้นล่ะมั้ง งั้นเราไปกันเถอะ